สวัสดีครับ kaki ครับ เนื่องจากมีมือใหม่นะครับ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ วิธีการพับ จักรยานพับสามตอน ตระกูล pattern เดียวกับ Brompton นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น PiKES ซึ่งอินโดสั่งประกอบ แล้วก็ของไทยเราก็จะมี Bagger Gravity นะครับ แล้วก็จะมี three sixty นะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเป็นรถจักรยานพับสามตอนตามยี่ห้อที่ว่ามานี้ โครงสร้างเดียวกับตระกูล Brompton นะครับ วิธีการพับ ขั้นตอนแรกในกรณีที่เราขี่มาถึงจอดแล้วเนี่ยนะฮะ อันแรกสุดก็คือให้เอาบันไดข้างขวานี้ที่มีใบจานเนี่ย หันมันกลับไปอยู่ด้านหลัง นะครับ หันมันกลับไปอยู่ด้านหลัง เพื่อเวลาเราพับรถเข้ามาในตำแหน่งนี้ บันไดจะได้ไม่เกะกะกับตัวเฟรมที่พับเข้ามา ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เอามือเอื้อมมากดกระเดื่องที่อยู่ใต้ท่อนั่งนี้ เพื่อปลดล็อกล็อกลูกยางหลังนี้ออกจาก ท่อนตัวรถ กดกระเดื่องเข้าไปแล้วยกเอาท้ายขึ้น นะครับ ยกท้ายขึ้น อาจจะใช้เท้าช่วยเขี่ยเอาตัวรถหางเนี่ยเข้ามา อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับสังเกตดูนะฮะบันไดข้างนี้ตอนนี้จะอยู่ข้างหลัง ตัวรถจะพับมาจะได้ไม่เกะกะขั้นตอนถัดมา หนึ่งขาหมุนขาจานสอง กดเอาอ่าท้ายม้วนหางสามหมุนประกับตรงกลางเฟรมนี้ ออก นะครับคลายมันออกแล้วหันท่อ ท่อนสีแดงที่เห็นนี้ นะฮะ กลับมาด้านหลังโดยที่หลักคอแฮนด์กับตะเกียบหน้าและล้อหน้าไม่หันกลับมาสังเกตดูนะฮะว่าประมาณอย่างนี้สังเกตนะฮะชิ้นสีแดงชิ้นเดียวเองที่หันกลับมานะครับจะช้าข้างซ้ายของตัวนี้ล้อนี้จะมีตะขออยู่เกี่ยวไว้ที่ด้านข้างของตัวหาง เกี่ยวลงไปนะครับตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วจากนั้น เอาประกับนี้ลงตรงหลักคอแฮนด์ประกับหลักคอแฮนด์ลง นะครับ โดยที่จะมีชุดตุ่มตัวนี้กับก้ามปูที่หลักคอแฮนด์ผลักมันลงไปเพื่อจะให้มันล็อกกัน นะครับตอนนี้มันล็อกแน่นแล้วที่คอแฮนด์ไม่กระเดื่องออกไม่ไม่กระดกออก ตอนนี้เราสามารถที่จะเข็นรถไปใช้งานในห้างสรรพสินค้าหรือจะเดินไปไหนก็ได้ จากนั้นก็เอาหลักอานลงนะครับเอาหลักอานลง ก็จะเสร็จสมบูรณ์ในขั้นตอนที่หนึ่ง ครับเดี๋ยวมากางรถให้ดูอีกทีนึงครับ ครับสวัสดีครับอีกรอบนึงครับตอนนี้จะมากางจักรยานออกนะครับ kaki ครับผมรถจักรยานพับได้สามตอนตระกูล Brompton PiKES Bagger Gravity และ three sixty จะโครงสร้างประมาณเดียวกันนี้ pattern นี้ นะครับ เวลากางมันออกมาขั้นตอนที่หนึ่งก็คือดึงเอาหลังอานขึ้นก่อน นะครับ ล็อกท่อนหางเอาไว้ให้เรียบร้อยจากนั้นพับเอาคอแฮนด์ขึ้น นะครับผลักมันออกมาข้างหน้านี้ นะครับแล้วยกขึ้น ใส่เข้าประกับแล้วหมุนล็อกให้แน่น นะครับขั้นตอนถัดมาก็คือ ประมาณว่าเรายกตัวนี้ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ล้อหน้ามันลอยจากตรงตำแหน่ง หางหลังตะขอเกี่ยวหลุดมาจากหางหลัง ยกมันขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้ว ผลักเอาล้อหน้าไอ้ตาคอท่อนหน้านี้ออกไปสังเกตดูคอท่อนหน้าท่อนเดียวนะฮะสีแดงที่หมุน ตัวล้อไม่หันตะเกียบไม่หันแฮนด์ไม่หัน นะครับกลับมาตำแหน่งนี้ แล้วเอาประกับ ล็อกกลับเข้าที่ ให้แน่นเพื่อพร้อมใช้งานนะครับขั้นตอนถัดมาก็คือเพียงแค่กระดกหางหลังกลับมาคืนมา อาจจะใช้เท้าช่วยเขี่ยนิดนึงนะครับแล้วก็ ล็อกลงไป แค่นี้รถมันจะล็อกแล้วตรงตำแหน่งกระเดื่องมันจะล็อกทำหน้าที่ล็อกเสร็จเรียบร้อยในการใช้งานนะครับตอนนี้ก็สามารถขี่ไปใช้งานต่างๆได้แล้วนะครับ ครับขั้นตอนประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยพับรถตระกูลนี้ รายงานโดยชัย kaki ครับผมสวัสดีครับ